นี่นี่เพชรเพชรดูอะไรนี่ดิ
โครงการเพาะพันธุ์ปลาเสือตอลายเล็กเฮ้ยได้ข่าวว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนี่ แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์คุ้มครองด้วย
อืม ใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ๆนักวิจัยอ่ะเขาเพาะพันธุ์ปลาเสือตอลายเล็กเนี่ยให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งได้แล้ว
หรอ
อืม
ยังไงอะอยากรู้อะ
นี่เดี๋ยวไปดูกัน
ปลาเสือตอเนี่ยเป็นปลาที่ รู้จักกันตั้งแต่โบราณโบราณแล้วเนื่องจากเป็นปลาคู่กับลุ่มน้ำของเรานะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยเริ่มลดน้อยลงจนถึงขั้นติดในเรื่องของพรบสัตว์คุ้มครองแล้วก็ในเรื่องของไซเตสด้วยนะครับถ้าเราเพาะพันธุ์ออกมาได้ก็จะได้ออกมาเป็นสองทางก็คือในเรื่องของการอนุรักษ์และสองขึ้นมาเนี่ยเราก็ต่อยอดเข้าสู่เชิงพาณิชย์ได้สิ่งไหนที่จะเป็นเชิงพาณิชย์ได้ก็คือหนึ่งจะต้องสามารถ มีจำนวนที่เพียงพอกับตลาด ประโยชน์ของงานวิจัยตัวนี้นะครับก็เราสามารถที่จะดำรงพันธุ์ของปลาเสือตอรายเล็กได้แล้วก็สามารถปล่อยกลับคืนเข้าสู่แหล่งน้ำธรรมชาติได้ประโยชน์อันที่สองก็คือเราสามารถต่อให้กับเกษตรกรผู้สนใจสามารถไปเพาะเลี้ยงเชิงพาณิชย์ได้เนื่องจากว่าเป็นปลาที่ต้องการทั้งในตลาด ของเมืองไทยและก็ต่างประเทศสามเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะองค์ความรู้ทั้งหมดที่เรามีเนี่ยไปต่อยอดเพื่อที่จะเริ่มโครงการอนุรักษ์ปลาเสือตอรายใหญ่ได้ครับผม
และที่นี่นะครับใช้การเพาะเลี้ยงแบบระบบปิดครับซึ่งมีระบบการบำบัดน้ำเสียด้วย
อืมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าตามโครงการเทิดพระเกียรติในหลวง แปดสิบเจ็ด พรรษาปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดินอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับทราบหรือเปล่าครับว่านักวิจัยเนี่ยใช้ระบบการเพาะเลี้ยงปลาเสือตอลายเล็กแบบใดครับ
ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ทางรายการมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับผม
สนับสนุนรายการโดย สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน